ไปกันต่อกับ FC ทั้งช่องครับกับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี เดินทางมาก่อนหมู่ก่อนพวก ลงให้พี่น้องเฮาเอาไปลดต้นทุน ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยว สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ 100% ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจาก ท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี เดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับ ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยว นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ10ชุดก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมแต่ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีอยู่กับแอดมินมาจะ4ปีจะ3ปีจะ4ปีหรือจะเข้า5ปีก็แล้วแต่ลงช่องนี้ช่องเดียวและ ช่องแรกและเป็นช่องเดียวเท่านั้นให้พี่น้องถ้า FC เก่าจะรู้ดีครับการติดตามของท่านอาจารย์ไม่ใช่ธรรมดา number one ของช่องอีกท่านหนึ่งเป็นอีกหนึ่งคณาจารย์ครับที่ให้พี่น้องเฮา FC ทั้งช่องพ่อพ่อแม่แม่ลดต้นทุนแอดมินก็ลดต้นทุนคือกันครับ วันนี้ท่านอาจารย์ส่งมาเร็วแอดมินจัดให้แบบรวดเร็วทันใจ คณาจารย์ท่านใดส่งมาก่อนแอดมินจัดให้ก่อนครับพี่น้องครับไม่ต้องรอนานให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อเอาไปกางออกครับพี่น้องจะได้หวยเด็ดหวยดังหวยเด่นมาจากไซก็ตามแต่ถ้ามีใน คณาจารย์ของช่องเงินเทวดาพารวยกับโยโย่ยังไว้ด้วยครับเด้อเงินทองหายากเหลือเกินครับเป็นไดแน่ครับพี่น้องครับ การเดินทางการเล่นน้ำสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ท่านให้พร พรอันนั้นล่ะครับเหตุให้เฮามีกำลังใจพรอันใดที่ประเสริฐขอให้เกิดแก่ FC ทั้งช่องทุกท่าน หวังว่าจะมีพลังในการชาร์จแบต เติมเต็มในการเหตุงานสู่ชีวิตต่อไป บ่ว่าแต่ปีนี้หรือปีใดๆก็ตามแต่ครับพี่น้องครับ แอดมินก็คือกันแอดมินชาร์จแบตเต็มที่ เพื่อ ให้ สุขภาพร่างกายเจ้าของปลดปล่อย ในการ ขอพรรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายาย คุณพ่อคุณแม่ นอกเรื่องครับพี่น้องครับบ่บอกหลายใหญ่ห่างเอาไปเบิ่งกันว่างวดนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีจะให้10ชุดตัวไหนบ้าง ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวเอาไปพิจารณาครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับถูกผิดไม่ว่ากันช่องของเราต้องย้อนกระบวนความ FC ใหม่เข้ามาจะไม่รู้ที่มาที่ไปของหวยในบางครั้งเพิ่นจะไม่ดูเต็มคลิปในบางครั้งเพิ่นจะไม่ฟังการอธิบายของแอดมินว่าที่มาที่ไปของหวยเป็นยังไงตัวไหนให้ลงทุนตัวไหนไม่ให้ลงทุน งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับงวดวันที่16เมษายน2568ครับหวยห้ามซื้อล่างห้ามซื้อล่างล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยว10ชุด10ชุดครับพี่น้องครับผลหวยออก8 5ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆลดต้นทุนได้เยอะถึงเยอะมากๆถือว่าสุดยอดคณาจารย์อีกท่านหนึ่ง ต่อจากท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไร วันนี้เป็นคลิปที่2ของช่องเงินเทวดาพารวย ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอทุกคลิปที่แอดมินลงแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแล้วไปกางออกไปเบิงไปวิเคราะห์ไปพิจารณาเฮามาเบิงกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดวันที่2พฤษภาคม2568ครับหวยห้ามซื้อล่างล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวบนไม่เกี่ยวนะครับเด้อ10ชุดเหมือนเดิมครับ10ชุดเหมือนเดิม เบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองไปกับแอดมินครับเอามาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย95 73 51 10 06 39 84 17 28และ62 10ชุดตรงๆครับพี่น้องครับ10ชุดตรงๆถ้าพี่น้องคิดว่าโอ้ยข่อยคือมังแห้งแท้แอดมินข่อยมังแห้งแท้งวดนี้เลขงวดนี้28และ95ข่อยคือมังแห้งแท้ แอดมินบ่ให้ข่อยซื้อบ่แอดมินบ่ได้บอกว่าไม่ให้ FC ทั้งช่อง ไม่ต้องซื้อแอดมินบ่ได้บอกจังสันครับแอดมินบอกว่าจาก FC ทั้งช่องพ่อแม่แม่ลุงป้านาอาจะซื้อ หนักๆในจำนวนในนี้ก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาให้ลดต้นทุนลงมาครับจากพี่น้องจะซื้อลอตเตอรี่20 30 ใบก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือแค่2ใบถึง5ใบก็พอ เพราะสิว่าโอ้ยแอดมินเจ้าก็ให้ข่อยลดต้นทุนหลายแท้ข่อยคือมักแห้งแท้ข่อยว่าข่อยสิใส่หนักๆอย่าบอกจังสันเด้อครับเด้อพี่น้องครับเพราะอะไรบ่มีใครหูจริงครับพี่น้องครับไม่มีใครรู้จริง จากพี่น้องจะซื้อเยอะๆถ้ามันบ่ออกมาเลยครับพี่น้องครับถ้ามันไม่ออกมา ก็เสียเปล่าแต่ถ้ามันออกมาเราก็จะได้ต้นทุน นิดๆหน่อยๆได้ทุนขึ้นก็ยังดีครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าแอดมินจะไปให้ซื้อซะเลยเพราะฉะนั้น ให้พี่น้องวิเคราะห์ไตร่ตรองพิจารณาใช้สติเยอะๆแต่ถามว่าแอดมินเจ้าซื้อบอถ้า FC ถามแอดมินเจ้าซื้อบอแอดมินไม่ซื้อครับแอดมินจะไม่ซื้อทันทีถามมีในจำนวนในนี้ถ้ามันออกมาก็กินแอดมินครับเพราะว่า ท่านอาจารย์ก็ถือว่า number one ของช่องอีกท่านหนึ่งครับที่อยู่กับแอดมินมาจะ4ปีจะ5ปีหรือจะเท่าไหร่ปีก็ช่างแอดมินจะไม่ซื้อไม่แตะไม่ต้องเป็นเด็ดขาด เพราะว่าที่ผ่านมามันทำให้แอดมินลดต้นทุนได้เยอะถึงเยอะมากๆนี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาบ่ได้บอกจำนวนว่างวดที่เท่าไหร่แต่พี่น้องคิดพิจารณาใช้วิเคราะห์เอาครับว่านี่แหละครับพี่น้องครับเป็น อาจารย์ที่เปิดตัวแรกๆที่แอดมินเฮ็ดคลิปมาเริ่มตั้งแต่แอดมินเฮ็ดคลิปมาก็มีอาจารย์ท่านนี้แหละครับเป็นช่องนี้ช่องแรกและช่องเดียวเท่านั้นไม่ได้ให้ช่องอื่นเป็นเด็ดขาดครับพี่น้องครับเพราะว่าท่านอาจารย์ ถือกันกับแอดมินมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องที่พี่น้องสิไปหาช่องอื่นๆไม่มีครับมีแต่ช่องนี้ช่องเดียว เบิ่งแล้วก็วิเคราะห์ไตร่ตรองไปนำกันนะครับเด้อใช้สติในการดำรงชีวิตใช้สติในการลงทุนโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชม หวย กองฉลากบ่มีหวยดับกองฉลาก บ่มีหวยเด่นกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกถ้ากองฉลากเอาลูกได้ลูกหนึ่งออกนั่นคือหวยดับทันทีแต่ หลัก6หลักครับพี่น้องครับแต่ละหลักมี6มี10ลูกบอล0ถึง9พี่น้องคิดเบิ่งว่ามันจะตกตรงไหนลงมาแต่สูตรคำนวณของท่านอาจารย์ก็ยังเดินดีเหมือนเดิม ซอยไห้เฮ้าหรือซอยไห้ FC ทั้งช่องหรือซอยไห้แอดมินลดต้นทุนได้เยอะถึงเยอะพอสมควรพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ 95 73 51 10 06 39 84 17 28 และ 62 ครับพี่น้องครับล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวเด้อครับเด้อ12 10 ชุดตรงๆ10 ชุดตรงๆท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีวันนี้หวยออกวันที่2ตรงกับวันศุกร์นะครับเด้อพิจารณาเอาครับพิจารณาเอากับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินแก้แอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาอยู่น้ำกันเหนียวแน่นดีเสมอมาคอมเมนต์มาแอดมินตอบทุกคำถามถ้าคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์แอดมินปล่อยผ่านนะครับเด้อกะอย่าไปว่ากะอย่าไปตอบโต้กับเพิ่นนะครับเด้อเพราะว่าคนเฮานิสัยไม่เหมือนกัน ขอบคุณ FC ทั้งช่อง ที่ชื่นชอบ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเรามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยขอพวกอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ